สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน เจอกับช่องเปรี้ยว Channel แล้วเนาะค่ะ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์แล้วเนาะค่ะเนาะตอนนี้ก็เที่ยงคืนแล้วเปรี้ยวปั่นจักรยานมาค่ะท่านผู้ชมอ่าก็จะมานึ่งข้าวเหนียวค่ะ ข้างหลังก็จะหกหกแน่ นี่แหละค่ะคือกิจวัตรประจำวันของเปรี้ยวนะคะตอนเช้าถ้าฝนบ่ตกเปรี้ยวก็จะปั่นจักรยานไปหม้องเฮ็ดงานเอง แต่ถ้ามื้อใดฝนตกพ่อบ้านก็จะขับรถไปส่งเพราะว่าหม้องทำงานเฮาติดกันนะคะแล้วก็กลับบ้านพร้อมกันมากินข้าวเที่ยงอยู่บ้าน เดี๋ยวเปรี้ยวไปเตรียมนึ่งข้าวเหนียวก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวมาคุยกัน แล้วนี่ก็เป็นแฮมเบอร์เกอร์ไก่ของ อันแฟนนะคะ เดี๋ยวเปรี้ยวก็จะไปอบในเครื่อง พ่อบ้านเราไปซื้อปลามานะคะท่านผู้ชม อัน ปลาอันนี้หนึ่ง หนึ่งกระแซบค่ะ แล้วก็ทอดกระแซบแล้วก็ต้มยำกระแซบ เอ่อเฮ็ดหนึ่งบักนาวกระแซบค่ะเปียวท่านได้รู้เลยว่าเฮ็ดอย่างดีพ่อบ้านเราซื้อมาให้เปียว เป็นปลาแช่แข็งนะคะ แล้วเปียวก็เอามากิน เบิ่งเนาะค่ะว่าเปียวจะเฮ็ดนี่เปียวก็เลย ตำกระเทียมพริกไทยนะคะ แล้วก็ รากผักชีแล้วก็ลูกผักชีนะคะ ตำรวมกัน แล้วก็หั่นปลาเป็นชิ้นแบบนี้ค่ะ เปียวก็เลยจะเอาเข้าอบในตู้อบเนาะค่ะเนาะแล้วเป็นอย่างคือเฮ็ดหลายอันแท้กินคนเดียว คือการทำอาหารในต่างประเทศนะคะ ถ้าเราเฮ็ดอาหารหลายแล้วเราสามารถแบ่งกินได้หลายรอบนะคะบ่ซั้นมันช่วยประหยัดทั้งค่าไฟ แล้วก็ช่วยประหยัดเวลานะคะเราแค่ถึงเวลากินเราก็ออกมากินนะคะ กินได้ตั้งสี่รอบนะคะ ถ้าเฮ็ดกับข้าวแล้วเฮ็ดทีละหน่อยมันจะเปลืองค่าไฟ มันจะเปลืองเวลาของเราจั่งซี้นะคะ คือการเฮ็ดอาหารในต่างประเทศจะแตกต่างจากเมืองไทยมากเลยค่ะ เราจะบ่เฮ็ดอาหารบ่อยๆ เนื่องจากว่าค่าน้ำค่าไฟเวลาแล้วก็ แตกต่างจากอยู่เมืองไทยนะคะ คือเมืองไทยก็ออกไปหากินได้ง่าย อยู่นี่ ทุกอย่างเราต้องเฮ็ดเองหมดค่ะบ่มีร้านอาหารแบบ ตลาดนัดอิหยังซี้นะคะ อันใดที่พอเฮ็ดเองได้ก็เฮ็ด แล้วก็ประหยัดต้นทุนด้วยนะคะ นั่นแหละค่ะเดี๋ยวก็โขกโขกโขกใส่กันนะคะ พวกผักซีพวกนี้ก็เป็นผักซีที่เปรี้ยวปลูกปีที่แล้วค่ะ บ่ได้สวยนะคะ กลางแบบนี้ แต่เขาหอมนะไหมคะเปรี้ยวก็เก็บไว้ เห็นบ่คะ ปลูกเองเราเก็บใส่ซองแข็งไว้ กินเป็นปีนะคะ นี่ก็คือการลดต้นทุนอีกแบบนึงนะคะ เปรี้ยวก็จะมาตำแตงนะคะแล้วก็เตรียมสับยังไว้หมดแล้วตั้งแต่ เนี่ยค่ะพริกพ่อบ้านเปรี้ยวเป็นคนกินเผ็ดมากค่ะ ไปเร็ว <laughs> บักพริกฟงออกจากครก ท่านผู้ชมเห็นบ่คะพ่อบ้านกินบักพริกเผ็ดเผ็ด อืม โอ้ท่านผู้ชมเบิ่งเป็นตาแซ่บบ่คะส้มตำเปรี้ยว โอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ย สวัสดีค่ะท่านผู้ชม อืมเปรี้ยวกับตำส้มตำแตงเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะซิมซื่อๆกับเผ็ดจ่วยๆอยู่ค่ะเป็นอย่างจังใส่ถ้วยแม่นบ่คะ พ่อบ้านเปรี้ยวเพิ่นมักค่ะเวลาก็ตำตำบักแตงเราก็ใส่ถ้วยให้เพิ่นแบบเนี้ยนะคะเพิ่นว่าน้ำบักแตงมันจะได้ไปอยู่ในนี่หงกันอยู่ในนี่แล้วมักนะคะ แล้วเปรี้ยวกันนึ่งข้าวเหนียวให้เพิ่นน้ำเพิ่นมักกินข้าวเหนียวค่ะท่านผู้ชม เปรี้ยวก็เอาใส่ในนี่นะคะมันจะได้นี่ไว้ไว้ เพิ่นมาก็ได้กินเลยนะคะเปรี้ยวก็อยากกินเราเด้อค่ะบัดนี้ เปรี้ยวก็สิลองอัน จิ้มมึงเนาะค่ะเนาะ เปรี้ยวซิมไปเฮ็ดหลายจนหนาเปรี้ยวออกเหี้ยนะแม่ค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวซิมมึงก่อนเด้อจ้ะเอาข้าวเหนียวจิ้ม อืม อร่อยมากเลยค่ะท่านผู้ชม เที่ยงแล้วเนาะค่ะแค่รอพ่อบ้านกลับมากินข้าวเที่ยงอ่านี่แหละค่ะคือชีวิตอยู่ในเมืองนอกค่ะเขาใส่ชีวิตกันแบบนี้เนาะค่ะเนาะอันเปียวก็จะมาพูดถึงมาดามเมียฝรั่งที่เปียวเล่าค้างไว้เนาะค่ะ นั่นแหละค่ะท่านผู้ชมอ่าวันนี้เปียวก็จะมาพูดถึงมาดามเมียฝรั่งนะคะตอนต่อจากคลิปที่แล้วเนาะค่ะที่เกี่ยวกับชีวิตน้องเอ็มเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมคะอ่า การที่เปียวออกมาเล่าเรื่องพวกนี้นะคะถ้าเรื่องราวบ่ถูกใจไผหรือว่าเป็นสะกิดใจไผเปียวก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะเปียวต้องการสื่อให้เห็นแค่ว่าชีวิตของมาดามคนนี้ น้องคนนี้ พบเจออย่างแน่นะคะเพราะปกติแล้วเรื่องราวแบบนี้จะบ่ค่อยมีให้เห็นอ่าโดนๆจะมีแนงสินะคะก็เป็นเรื่องราวที่ น่าเอามาเว้าสู่คนฟังเพราะว่าจะได้เป็นวิทยาทานสำหรับคนที่ เริ่มที่จะมี อยากเดินสายฝรั่งหรือว่าอยากมีแฟนชาวต่างชาตินะคะ เรื่องราวของน้องเอ็มนะคะน้องบอกว่า ถ้า มีเวลามากกว่านี้ที่น้องจะได้เรียนรู้จากเขาจะได้เรียนรู้ การใส่คู่ชีวิตด้วยกันก่อนที่จะตกลงปลงใจย้ายมาอยู่ด้วยกันแล้วก็ วางแผนมีครอบมีครัว ชีวิตอาจจะดีกว่านี้ แต่สำหรับมุมมองของเปียวที่เปียวมองเห็นคู่ชีวิตของแฟนน้องค่ะ เปียวก็เลยบอกน้องว่า อันนี้บ่ได้เว้าเข้าข้างน้องนะคะเนาะเว้าตามหลักความเป็นจริง ท่านผู้ชมคะการที่เราจะใช้ชีวิตกับไผคนใดคนหนึ่งก็คือการซื้อหวยค่ะท่านผู้ชม ดวงไผดวงมัน แม้กระทั่งเปียวกับแฟนเนี่ยค่ะ เปียวเปียวกับแฟนมาเจอกันแค่ มื้อเดียวนะคะ แล้วแฟนก็ เข้ามาในชีวิตของเปียวแล้วก็ ใช้เวลาในการเรียนรู้ดูใจกันที่เริ่มต้นใส่คู่ชีวิตใหม่สำหรับคนในยุโรปนะคะ ลักษณะเขาเรียกว่าหยัง ขนบธรรมเนียมประเพณีแตกต่างกันค่ะหนึ่งเลยอาหารการกินอย่างเช่นส้มตำเนี่ยค่ะท่านผู้ชม เมื่อก่อนแฟนเปียวนะคะ กินได้กินปลาร้าได้กินน้ำปลา เพิ่นจะแบบรู้สึกแย่แล้วแบบบ่ให้เปียวกินนะแม่ค่ะแล้วก็ทุกวันนี้เราก็เข้าใจแล้วสินะคะ มันต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ทุกคนนะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับผู้ชายด้วยว่าจะยอมเปลี่ยนเพื่อเฮาหรือเปล่า บางคนนะคะ เขาจะมีความเห็นเป็นแบบว่า ฉันเป็นแบบนี้ ฉันใช้ชีวิตมาแบบนี้ เธออยากอยู่กับฉัน เธอก็ต้องยอมรับสิ่งที่ฉันเป็นแบบนี้นะคะ มันก็แล้วแต่ดวงของคนนะคะ แล้วแต่บ่แม่นว่าสมมุติว่าเปี่ยวเคยคบกับไผมาแล้วคนนี้บ่ดีแล้วเขาเลิกกับเปี่ยวไป แล้วเขามีคนใหม่เป็นคนไทยก็บ่แม่นว่าเขาจะทำพฤติกรรมของเขากับที่เขาทำพฤติกรรมกับเปี่ยวจังซี่นะคะ คือเขาก็ต้องเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นแม่นบ่คะ คนทุกคนเปี่ยวเชื่อว่านะคะ จะต้องมีข้อผิดพลาดก่อนก่อนที่จะเรียนรู้ไปในทางที่ดีขึ้น ดังคู่ของน้องเช่นกันนะคะ หลังจากที่น้อง ตัดสินใจบอกเลิกแล้วก็คุยกัน น้องรู้สึกท้อนะคะน้องอดทนมาเยอะเกินไปแล้วกับผู้ชายคนนี้นะคะ มาใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศนะคะน้องก็ทำงานหาเงินเองนะคะ กลับมาบ้าน กลับมาช่วยเหลือทำความสะอาดในบ้านเฮ็ดอาหารเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะว่าแฟน ก็บ่ได้เฮ็ดบ่ได้ช่วยงานในบ้านนะคะ คือน้องเฮ็ดเองทุกสิ่งทุกอย่าง อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ แล้วแต่คู่ไผคู่มัน น้องเหนื่อยหลายสิ่งหลายอย่างแล้วก็แฟนบ่ยอมเปลี่ยนแปลงแล้วก็เรื่องดื่มนะคะ การดื่มสำหรับน้องน้องรู้สึกบ่ดีแล้วก็เคยคุยกันไว้แล้วว่าห้ามดื่มต่อหน้าลูก แล้วก็เฮ็ดพฤติกรรมที่บ่เหมาะสมแล้วลูกก็ยังเด็กจังซี่นะคะ ผู้ชายก็กลับมา สวีเดนแล้วน้องเองก็ยังอยู่เมืองไทยเพื่อที่จะรอเรื่องกระดาษ ของลูกนะคะ หลังจากที่เขาเซ็นเอกสารเสร็จเขาก็รีบกลับมาจังซี่นะคะ นี่แหละค่ะ คือหลังจากเลิกกันไปแล้วนะคะน้องก็เคลียร์แล้ว แต่ผู้ชาย กลับมาสวีเดนแล้วยังมีความรู้สึกว่า ผู้หญิงคนนี้จะต้องเจอคนใหม่ถึงขอเลิกกับเขาสินะคะ นี่แหละค่ะท่านผู้ชมคือคู่ชีวิตก็มีเรื่องเล่าให้เขาได้เห็นมุมมองของแต่ละคนนะคะ ก็เฮาก็ต้องคอยเป็นกำลังแรงใจให้เนาะค่ะเนาะว่าคู่ของน้องจะเป็นจั่งใดต่อไป เปรียวก็ส่งกำลังใจให้น้องให้ พบเจอสิ่งที่ดีอ่าแล้วก็พยายามอ่าอยู่กับปัจจุบันนะคะ คือเป็นอย่างจังว่าสิแม่นบ่คะน้องรู้สึกแย่นะคะ หลังจากที่เลิกกันก็รู้สึกว่าเหมือนตัวเองผิดที่ไปขอเลิกกับแฟน ทั้งที่ตัวเองก็เคยตั้งใจไว้แล้วว่าจะทำทุกอย่างเพื่อลูก เปียวก็เลยบอกน้องนะคะเมื่อเช้าว่า เธออัน ถ้าเธออยู่กับเขาแล้วเธอมีความทรมานมากกว่ามีความสุข เธอทนสามปีสี่ปี เธอก็ยังเป็นสภาพเดิมๆเฮาขอ ใช้ระยะเวลาช่วงหนึ่งของชีวิตเนี่ย ดูแลตัวเองก่อน ถ้าอนาคตมื้อนึงอยากกลับมาหากันก็จั่งกลับมา แต่ถ้าในช่วงระยะเวลา ที่เฮาแยกกันอยู่ใช้เวลาคิดทบทวนว่าจริงๆแล้วเฮาอยู่กับเขาเฮามีความสุขหรือเฮาทุกข์มากกว่า เปียวก็แนะนำไปแบบนี้นะคะ แล้วท่านผู้ชมคอยติดตามนะคะเนาะว่าอนาคตชีวิตน้องแล้วก็คู่ของเขาจะเป็นอย่างไร เปียวก็ขอภาวนาให้ทุกคนมีแต่ความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ